เอานี่ก่อนได้พี่ไม่ทันละตีเนี่ยพี่
โอเคได้
เทในจานเทเย่นนี่แหละครับ รู้จักมันรู้จักมันเนี่ยเทเย่นเทเย่น โอ้โหว่าแล้วไม่ทันโอ้มันไฟกลับมาพอดี
เรียบร้อย
เอ้ยอะไรครับเราเคลียร์กลางไว้เราเคลียร์กลางไว้
พี่มาลงมาไดล่างได้เลยนะพี่
ได้ครับ
ได้อาจารย์ ให้แบบนึง
พี่มาเดี๋ยวให้พี่มาฆ่า
เรามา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 
มาฆ่าก็ได้เดี๋ยว
โอ้จะโอ้เชย
พี่มาฆ่าเลยฮายาพี่ เนี่ยผมซ้อมรอบแพทใหม่เลยพี่จิวสามสามกลางสยองขวัญ
อัพอะไรดีวะเนี่ย
อะไรนะรายการ เอ ซี เหรอครับรอติดตามดูนะ สวัสดีอลี่ด้วยครับ
ดอยเปลี่ยนใจแล้วดอยไม่ดอยไม่แกล้งคนอื่นเนี่ยดอย
เทเย่นเหรอ
ยื้อให้เราเล่นง่ายเดี๋ยว
ลองเพลงเธอจะได้นอนสักทียาเลยครับผม
เพลงนี้ปะเนี่ย
<laughs> เขาคุมเราคุมว่ะ
เออ
ไม่เป็นไร ได้มั้งคุ้มมั้ง
เป็น บนบนระวังบนระวังแค่แค่เสียวบนเท่านั้นแหละ
สวัสดีครับเดี๋ยวคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
เนี่ยมันเข้าไปบนชัวร์
ปกติ พี่มาผมมาพี่มา โหกล้าเข้ามานี้เหรอเพื่อน มันก็เกินไป
เกิดไป
อะไรครับเนี่ย
โอ้โห
พวกเราอยู่กันเยอะแยะเต็มไปหมด
พี่เอาไปเล็บผมพี่
ตัวอะไรอ่ะ
ดอยดอยดอยเลนเนดอยดอย
ไม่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 
โอ้โหไปไม่มา
น่ามีอ่ะ
ช่วยตีนะเน็ตอย่าเพิ่งพันนี้นะ
ได้พี่ได้พี่
Like a river in spring, reflecting the moonlight.
บัตเตอร์ไฟสี่นะพี่
ได้ครับ
เอ้ยผมผมดักผมดักไปไปอยู่ดอยดอยได้มา
ดอยเล่นได้ดอยเล่นได้ดอยติดสแต็กอ่ะ
เล่นได้นะ บัตเตอร์ไฟน่าจะมาป่ะเอ้ยบัตเตอร์ไฟอยู่บนบัตเตอร์ไฟอยู่บน
บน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 
เอาได้นะ
จานสวย
สวยสวยสวย
สวยเอ้ยฟาเรมาฟาเรมา
ตัดตัวไม่โดนอาจารย์โทษ
จะเอาจะเอาจะเอาโอ้โห ในใต้ในใต้ไม่เป็นไรในใต้
The waves.
โหในใต้ด้วย
อย่าดอกอย่าดอกอย่าดอก
เฮ้ยตัวมายิงหน่อยเพื่อน
โอเคสี่แล้วแต่ไม่ไหวว่ะระวังใน
บัตเตอร์ไฟเพิ่งฟาร์มเสร็จเลยนะพี่บัตเตอร์ไฟไอ้นี่นะ โอ้โห
ในบัว ไม่มีเลือดเล่นว่ะ
มันออกว่ามันออกว่าแล้วมันออกว่าแล้ว ผมไม่มีอันเตะพี่
เฮ้ยซุปเล่นอยู่โอเค
โหดอยไม่ไหวแล้วดอยไม่มีเลือดปะ
ดอยพอเล่นได้นะดอยตัวตัวดอยเป็นตัวล่ออ่ะ
เก็บเก็บยาได้นะดอยถ้าถ้าเล่นจะเล่นอ่ะ
เติมเป็นนี่นี่เลยวะซูเปอร์แมนเลย
เอาป่ะ
น้ามาผมไม่ได้ได้พี่เล่นได้นะ
จานจาน เอา damage ให้
ทิ้งครับทิ้งครับ
ไปครับผม
ตายเขาตายเกิดนะครับ
เอาวะ
ติดรอบไปห้าซิลมันโดนเนิร์ฟไหมเดี๋ยวลองเช็คกัน
บูขึ้นบูขึ้น
คือโดนเนื้อมันโดนในพาสซีฟ
อ๋อโดนเนิร์ฟ
โอ้แต่ยากว่ะยากกว่ายากกว่ายากกว่า
เอามามังกรหน่อยพี่
ได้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 มาก่อนได้มาก่อนได้
สวยโดนเนิร์ฟติดที่ตี
อติแล้วโรเลออนอติแล้วโรเลออนอติแล้ว
บัฟแรง
เจ็บเจ็บ มันช็อตหัวกับแตก
ไม่ไหวว่ะ โอ้โหซุปไถไปกินคนเดียวอย่างนี้หมด กดขอโทษใส่หน้าด้วย
<laughs>
Fang sword
<laughs> โอ้โหเก็บยาอีกครบ
will be swallowed by the
จัด
เกอร์ไปเกอร์ไปเกอร์
waves.
ของจริงไง
ครบจัด
เฮ้ยถ้ามีอันตินะตายบอกเลย
เล่นซุปเป็นนี่นะ
ครบจัดเลยใช่ไหม
พยายามพิกเกอร์แล้วนะ
จานดอยกำลังเดินไปเติมแข็งใจ ไว้
ทาชิ
The glowing
โร
ทา
moon
ร้อนติแล้วดอยดอย
ชิเก่ง
and
โรร้อนกลมติแล้ว
are their silence.
เราเคลียร์กลางไวเราเคลียร์กลางไว
พี่มาลงมาไดล่างได้เลยนะพี่
ได้ครับ
ได้อาจารย์ ให้แบบนึง
พี่มาเดี๋ยวให้พี่มาฆ่า
เรามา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 
มาฆ่าก็ได้ดอย
โอ้จุ๊บโอ้เชย
พี่มาฆ่าเลยฮายาพี่ฮายาตายหลังป้อมพี่สวยครับ
โอ้โห เกินไปว่ะอาจารย์
สวยที่ว่าคอมโบดอยกันจัดใช่สวยจัด
เรา
จับบูนี้ไปรัวๆเลยว่ะ
เออมันเข้ามารัวๆเลย
เฮ้ยมันทิ้งล่างแล้วมัน
<laughs>
ไม่ได้บูสักตัวเลยเอาอีกแล้วเหรอบัตเตอร์ไฟ ไม่ช่วยเพื่อนเลย เต เย็ดไปเตเย็ดไป
Like a river in spring, reflecting the moonlight.
มังกรเล็ก
แบบเจนะเนกายโยกิเจนะ โหหมดป่าเลยบ้าปะเนี่ย ดอยดอยเนี่ยมาดอยดอยเนี่ยมาดอยได้นะ
เล่นได้นะดอยเล่นได้นะ
Like a wave upon the water.
สวยครับผมระวังฟอร์เรนระวังฟอร์เรนระวังฟอร์เรน
ประเด็นน่าจะมานะพี่ เวทอะครับเวทอะครับ พี่มาร์คไปได้พี่
วันนี้ดอยเล่นดีขึ้นปะวะหรือคิดไปเองวะ
ขอบคุณครับ
แม่ติดมาถึงไม่ได้จุมา
สวยสวยสวยไอ้ยกบลงล่างกบลงล่างครับ
โอเคโอเคครับพี่เดี๋ยวผมเอามังกรนะพี่เดี๋ยวผมเอามังกรเดี๋ยวผมเล่นล่างต่อนะ
ได้ครับเดี๋ยวแอบ เดี๋ยวแอบอยู่นี่ก่อน
<laughs> เฮ้ยก็ปะ
อาเบบาจานาเนกายโยปิ
ไม่ได้วะมันฟิกปะทำไมมันไปไว
ไม่แน่ใจ
จานา
ขนาดนั้นวะ
ตัวมันแว้นใช่ไหม
Those who
เฮ้ยมันใช้ท่าสองไปแล้วดอยต่อเลือดให้ดีกว่า
พยายามเพิ่งเกิดด้วย
มันไม่มีบินอ่ะดอยระวัง
ดอยดอยดอยยังรอดอยู่ดอยดอยเหนียว
นะดอยเนี่ยไม่ได้ไปนะเดี๋ยวนี้จะเล่นล่าง หน้าได้ล่างอ่ะ
ตอนนี้อันโลนะ
อุ้ยกดผิดวู้ฮู้
ดอยสิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อีกกอยเดียว
เนี่ยมาก่อนอ่ะ
เพลิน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 
พี่ดอยดอยนี่เล่นโลมแบบ โอเคเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไอตัวใหม่นี่คือเมนเลยใช่ป่ะ
ดอยทรมานมากกับตัวใหม่อาจารย์ดอยต้องเล่นมันให้เก่งให้ได้
The blowing wind.
โอ้ อย่างชอบ
This
ขึ้นบนหมดเลยขึ้นบนหมดเลยบนหมดบนหมดบนหมด
ครับผมไปแล้วพี่เดี๋ยวผมเล่นฮายาต่อ
ไม่ได้นะ
บนหมดเลย
Like a river
ปีจะไม่ตายจริงเหรอวะ
ไม่มีบินนะดอยไม่มีบินแล้วนะถอยดีกว่าถอยดีกว่า
โอ้โหว่าแล้วไม่ทันโอ้บัตเตอร์ไฟกลับมาพอดี
เรียบร้อ
เอ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ย คนหิวก็ต้องตายเด็กรู้ปะเนี่ยทาชิใช้แท้งเนี่ย
ไปฮะ บัตบัตเตอร์ไฟ น่าจะดังเลยนะ
<laughs>
ฮายาฟิกเกอร์แล้วนะครับดอย
ก็พี่หมี
ไม่บัตบัตบัตไฟเข้าไปบัตไฟเข้าไปบัตไฟเข้าไป
บัดไปบัดไป
ดอยน่าจะพอแทงรอดได้นะพี่หมีนานแม่เตี่ย
ได้ได้เรารอสวนแต่เราไม่มีบินนะยี่สิบวิ
มามามา
อู้ชิวมัน
อุ้ย อุ้ย
ได้ได้เอ้ยพี่มาร์คครับ
รอ ไวไปนิดนึงเลยพี่หมีดอยรีเลือดไม่ทันเกียก่อนตีแล้วมันแบบตึงๆอะตายเลย
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี
โทษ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 คำนวณผิดว่ะ
ไป
มันตึง
โอ้โหโทนแบบ
เฮ้ยฟอเรนมาอันติแล้วฟอเรน
เดี๋ยวยิงแท้
มัน
อันติแล้ว
ตึงตึงอะไปเลยอะ
โดนดูจานะ
พี่กดสามอยู่เหรอพี่
เอ้ย เอ้ย
มาเล่นได้นะพี่มา
ยังไงสวยจาน
เดี๋ยวครับไม่ครับ
กดสามอยู่เหรอพี่
ใช่ใช่กดสามเลย
The waves, the clouds,
เดี๋ยวในกลางให้ในกลางให้
the wind. They call to me.
ครับกบบนกบบน ไม่มีนี่วะ รีก่อน
ได้มันดูล่างอ่ะ จับได้นะรอยดักฆ่าบัตเตอร์ไฟปะล่ะ สองคนไหวปะ
ตัดเลือดว่ะลืมเลยว่ะตัดเลือดเกมนี้ต้องตัดเลือด
Sound of the waves,
ข้างล่างนะดอยเอาล่างเลย
dragon's song.
ไปแบบให้นี้หน่อยได้ปะหน้าหน่วยพุ่มอ่ะ
นะครับ ยังอยู่อ่ะ
โอ้โหไปไหนวะ รู้ว่าพุ่มนั้นวะนกแน่เลย
<laughs> เข้ามาเจอช็อตเด็ดกดผิดกันเลยทีเดียว อย่าเตะอย่าแซว
ควายเฉย
I am the sword of
เดี๋ยวเอามันก็เดี๋ยวไปเอาเลสเอาดังอะ
อุ๊ย
เฮ้ยเพื่อโดน
เฮ้ยมันมันใช้หมดแล้วมันใช้หมดแล้วหมดแล้วหมดทุกอย่างเลยกบอ่ากบฟิกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตบตบมันตรงบูดีกว่า
บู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 
The blowing wind and the falling blossoms are this island's song.
อันตีนี้อันตีนี้
วัดหลัง
ได้นะบัตอะตายแล้ว
จะปิดป้อมแล้ว
สวยครับ
สวยจัด
เฮ้ย
เฮ้ย
เออโหมันเอางั้นเลยเหรอ
เฮ้ยอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
ใจมันได้ยังไง
มันจะมั่วไป ใจได้ศาสตร์
อยากได้จะจัด อุ้ยไถดีเฉยเพื่อน มันต้องไถลงไถไถถ้า
เล่น
โหช็อตนี้ทุกคนดูดิ
ไถไปนี่คือผมบินแตกหมดเลยนะเนี่ยเมื่อกี้
เฮ้ยช็อตนี้แบบ ทำได้ไงวะโคตรจะเฟี้ยวฟ้าว
นี่บินไม่ตกเลยเก่งจัดตกเลยแต่ว่าเมื่อกี้คือผมคิดว่าแม่งจะหนีแม่งต้องหนีขึ้นไปด้านบนไงแต่ว่าซุปไถลงมาแห้งเลยครับผม
เอาได้ได้พี่
คลองได้นะ คลองไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปพี่
ไม่งั้นขึ้นบ้านไม่ได้ขึ้นบ้านแน่เลย
นี่โชว์มาหน่อยโชว์มาหน่อย
มาก่อนเล็กก่อนก็ได้เน็ตเอามาก่อนเล็กก่อน
เอาเอาเอานี่ก่อนได้พี่ไม่ทันละผมตีเนี่ยพี่
โอเคได้
เทอะไรจานเทเยสนี่แหละครับ รู้จักปะรู้จักปะเนี่ยเทเยสเทเยส
นะดิ เอาวะ
บูมันขึ้นด้วยแต่บูเราก็มีนะ
เกินแตก
ลองฟังดูไหมเดี๋ยวเปิดให้ฟังอีกรอบไป สาวโคเรีย ไอยู
บูมันยังอยู่ปะอยู่อยู่บูมันยังอยู่
อาเบบจานะ
แต่ฟอร์เรนอาจจะฆ่าไม่ได้นะ ยากไปหน่อย
Like a river in spring, reflecting the moonlight.
ออกออกไหมเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยปล่อยเด็กล่างนะดอย
ได้ครับได้
แต่ถ้ากันเล่นล่างลงล่างกัน ให้ตุบให้ตุบไปเติมเอง
ก่อนตีอ่ะ ไอ้กบก่อนตีเอาผม
แมง
ไม่ให้เข้ามัน
รวบแล้ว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 
มันเข้ามันเข้าจับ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 ไป
อีกห้าวิเราถึงมีบินนะ
ได้พี่ได้
สิบวิสิบวิ
เคเดฟแล้วอ่ะ
ได้ปิดป้อมไปแล้วนะ
ป้อมบนได้นะป้อมบนได้นะผมลงป้อมบนดีกว่า
เวจานาเนกายโย
ดอยมีล้างอยู่นะถ้าเกิดมันจะวิ่งเข้าอ่ะ
โอเคครับ
ได้ครับ
The sound of
มันจะเอาอยู่แล้วมันต้องเปิดทีเผลอ
dragon's song.
บันบันตูดบันตูด ดอยเนี่ยเข้านะ
บัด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 หลังบัดหลัง
ไปกันมะ
น่าจะเรียบร้อยแล้ว
สวยตายหมดตายหมดพี่ พญาพญาตัวเดียวลำแน่นอนตรงนี้ แอบใช่เลยว่าแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อย
เดินออกมาลำชัวร์
<coughs>
ฝันดีครับใครนอนแล้วฝันดีนะครับผม
เป็นไรครับเซเยสครับผมพอมากเพลงนี้ไอยูไม่ได้ร้องนะใช่ไอยูไม่ได้ร้องนะ <laughs> ไอยูเป็นนางเอกมี
โอ้ย
ก็อินไป
มาเล่นโชว์จานได้เอ็มเลยว่ะ
เฮ้ยเยว่าทาชิ เอ็ม วี พี ว่ะครับผม
อาชีอ่ะ วันนี้เล่นตานี้เล่นโหดอยู่ตอนนี้
อืม
ปวดจัด
สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์รับ damage
อืม
อันอารมณ์เหมือนทาร่าป่ะดอยเล่นเหมือนทาร่าป่ะ
ทาร่า ทาร่าสองอาจารย์แต่เล่นยากกว่าเล่นยากแบบยากหินหินเลย
ใช่ไหม แต่ตายง่ายกว่าไง
ไม่ใช่ตายง่ายกว่าแต่เล่นยากกว่าไงก็คือเล่นถ้าเล่นได้ก็อาจจะอาจจะตายยากเท่ากันไงแต่เล่นยากกว่าเยอะไง
มีช็อตหนึ่งอ่ะเฮ้ยดอยน่าจะรับได้อยู่นะโดดมาภาพภาพหายไป
เออ ก็เป็นทาร่ามันกดปุ่มเดียวมันรีเลือดไงพี่หมีแต่นี่มันต้องตีอะไรก่อนตีแล้วมันโอ้ลำบากเหลือเกินครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน